สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งาน การบรรทุกนะคะ หรือใช้งานหนักค่ะ สามารถใช้งานกันได้สบายๆนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Mighty X รถปี 90 ค่ะ ราคา 55,000 บาทนะคะ เน้นไปตามสภาพ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ เอกสารครบ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ รถเครื่องดีค่ะ ขับทางไกลได้ บรรทุกหนักได้นะคะ ใช้งานได้ปกติ กระจกขึ้นลงมือหมุนค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ รอนกระบะด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ รถอยู่ในจังหวัดลพบุรี มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดของรถใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรไปคุยโดยตรงนัดหมายเข้าชมรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านค่ะ เพราะทางเราก็เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ